สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดหากยังไม่รู้ไปไหนก็ วันนี้ผมมาแวะที่แมคโคร ไม่ได้มาดูของกินเองนะครับ ก็มาซื้ออาหารสุนัขและแมวเพื่อจะเอาไปบริจาคกันในวันนี้ วันนี้เราก็จะไปเอาของไปบริจาคให้กับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ก็ได้ครบแล้วทั้งอาหารหมาและแมว เตรียมเดินทางกันไปเลยครับ สุดยอดวันนี้ครบแล้ว ถึงแล้วนะครับ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้ตรงโซนพื้นที่ด้านหน้าที่จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ มีเสื้อยืดของเครื่องใช้เป็นของชำร่วยเพื่อสมทบทุนให้กับน้องหมาน้องแมว หยูกยารักษา แล้วก็เป็นค่าอาหาร ตรงนี้เป็นโซนรับรองสำหรับพักหรือติดต่อสำนักงานที่นี่ ด้านในก็มีเสื้อนะครับ แล้วก็ไซส์ต่างๆ ระบุหลากสีหลายแบบ เดี๋ยวเราคงออกมาเลือกซื้อกลับบ้านกัน ตรงนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่นะครับ ติดต่อสอบถามก็โซนนี้บริเวณนี้เลย เดี๋ยวเราจะเดินดูด้านหน้ากันได้ ตรงนี้มีศาลาพระด้วยนะครับ กราบสักการะกันได้นะครับ ท่านหลวงตามหาบัวก็อุปถัมภ์ที่นี่อยู่ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่นี่นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ของเขาด้วยคือเขาต้องแยกในเรื่องของการกักกันด้วยนะครับ อันนี้พี่เหมียวที่ไม่เป็นโรคติดต่อแล้ว เขาก็จะแยกออกมาด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะเขาจะเน้นเรื่องของโรคติดต่อ นี่ส่วนนี้นะครับ ให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมเขา สวยๆ น่ารักน่ารัก จ้าเอ๋ว่าไง โอ้เจ้าดำ หลายคนเลย ตรงนี้ก็เป็นภายในนะครับ เขาให้เปลี่ยนรองเท้าก่อน นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยม ส่วนนี้คือเขาดีขึ้นแล้ว แล้วก็ได้รับการรักษา ก็เอาออกมาให้เราเยี่ยมชมกันได้ เป็นไงเสือน้อย ลายเสือด้วย หลายคนเลย คือสัตว์ที่อยู่ที่นี่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ทั้งสุนัขและแมวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ป่วยทั้งหมดเลย ตรงนี้เขาก็มีบริการนะครับ เป็นขนมแมวเลีย 10 บาทหยอดใส่ตู้ แล้วก็เอาเข้าไปเยี่ยมน้องแมว ด้านในได้เลย ดูเรื่องความสะอาดนะครับ ภายในวันนี้ผมคงไม่สะดวกที่จะเข้าไปเยี่ยมน้องเขา เนื่องจากเพิ่งจะหายป่วยด้วย นะครับ ขอดูน้องๆอยู่ ด้านนอก น่าจะดีกว่า เท่าที่ดูนี่ก็เรียบร้อยนะครับ เขา ไม่ทะเลาะกันเลย วันนี้เท่าที่เห็น อยู่กันแบบสามัคคีดี ด้านหลังของผม ก็จะเป็นกรงของน้องแมว เมื่อสักครู่นี้ที่ ถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นกรงขนาดใหญ่ เราสามารถ เข้าไปได้นะครับ ไปเล่นกับเขา แต่มีกติกาว่า จะต้องเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ด้านในอีกหนึ่งกรง โปรดล้างมือก่อนเข้าเยี่ยม บ้านน้องแมวด้วย น้องแมวป่วยและกำลังควบคุมโรคติดต่อ อ๋อเขาก็จะแยกกันนะครับ ส่วนที่ยังคงเป็นโรคติดต่อกับ รักษาจนไม่เป็นโรคติดต่อแล้ว มีเสียงสุนัขอยู่อีกโซนหนึ่ง นะครับเขาก็แยกโซนกันไว้ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละส่วน เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งน่าจะเป็นโซนสุนัข อยู่ด้านในครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นโซนของสุนัข มีไม่เยอะ นะครับ ส่วนนี้ยังเป็นสุนัขที่ป่วยแล้วก็ทำการรักษาอยู่ ก่อนที่รักษาจริงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ จนปลอดภัยเขาก็จะเอาไปไว้อีก ที่หนึ่ง รู้สึกว่าน่าจะเป็นนครปฐม นะครับ คือพื้นที่เนี่ยเขาจะเยอะกว่านี้ เรื่องความสะอาดยอมรับเลยนะครับ ว่าเขาดูแลได้ดีจริงๆ มีการทำความสะอาดอยู่ตลอด เพราะพื้นที่นี้ก็ถูกควบคุมด้วยเรื่องของเทศบาลนะครับ ทั้งเรื่องของกลิ่นแล้วก็เสียง เพราะรอบๆเนี่ยก็เป็นชุมชน เป็นที่พักอาศัย ตรงนี้น้องๆบางส่วนนะครับ บางคนเขาบางตัวเขาก็ดุเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ คือถ้าเราไปใกล้ๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง บางคนก็นอนสงบ โน่นมีฝาครอบเรดาร์ด้วยคนนั้น อันนี้ก็อาการแย่หน่อย นะครับ ให้น้ำเกลือ คือคงไม่เดินเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวน้องเขาจะไม่สงบนะครับคงตื่นกัน คนนั้นเขาดุคนนั้นเขาดุเขาติดป้ายบอกไว้ แต่ขาด้านหลังเขาเดินไม่ได้นะครับ จะโจรคนไม่ได้ ก็คงให้น้องเขานอนพักสงบสงบดีกว่า ผมก็อยากจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่กลัวน้องเขาตื่นตกใจ สำหรับสัตว์ที่รักษาที่นี่แล้วเนี่ยจนปลอดภัยอาการดีขึ้น เขาก็จะเอาไปไว้ที่มูลนิธิ สัตว์พิการอีกที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไว้เป็นโครงการอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวเช่นกันนะครับ อยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐมคือพูดง่ายๆเนี่ยที่นี่เขาจะ มีอยู่2ที่คือมีที่ปากเกร็ด พื้นที่เขาจะจำกัดนะครับ อีกที่หนึ่งก็อยู่ที่ บางเลน นครปฐม อันนี้เดี๋ยวเราก็คงจะเอาเป็นกระเป๋าลายนี้ นะครับเอานี้1ใบนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า ลายแมวที่ผมเลือกไว้สักครู่นี้นะครับ ใบก็จะ ประมาณนี้ อันนี้คือใบใหญ่ ใบใหญ่เท่าไหร่นะ อันนี้ที่ซื้อเมื่อกี้199ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดหลายๆไซส์หลายๆแบบ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เป็นเสื้อยืดคอกลมรูปหมา ครับสำหรับวันนี้ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ด นะครับ เดี๋ยวเราคงต้อง เดินทางกลับ ลงมาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อร่วมทำบุญ หรือถ้าใครสะดวกก็จะไปที่บางเลนอีกที่หนึ่งก็ได้พื้นที่จะใหญ่กว่าที่นี่ เพราะสัตว์ส่วนหนึ่งที่ได้รับการรักษาจน ปลอดภัยแล้วเนี่ย ก็จะถูกส่งไป เก็บไว้ที่นั่นให้เขาพักอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากในการ ติดตามรับชม นะครับ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ